สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันสิ้นเดือนนะ เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ ก็ทักทายนะครับ พี่ป้อมครับ สวัสดีครับ มาคนแรกเช่นเคยนะ คุณ คุณพลจารุพรนะครับนะ คุณณเกตกมล คุณฟองมิเชลนะครับ ชื่อทุกคนผมคุ้นหมดเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ ขออนุญาตนะ วันนี้จะ คุยกับเพื่อนๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทักทายถ้ามีเวลาเหลือนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นสถานการณ์ของการระบาดโควิดอย่างกว้างขวางนะครับ ในประเทศไทยนะ ถ้านับตัวเลขของการ พุ่งแซงประเทศอื่นๆขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยก็แซงขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับ แล้วก็ ถ้านับตัวเลขแบบคณิตศาสตร์นะ เอาเป็นตัวเลขที่เป็นจริงได้เนี่ยนะครับ ดูแล้วน่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือต้องคำนวณด้วยคณิตศาสตร์นะครับ อย่างที่เมื่อวานบอกว่า อาจารย์ธรรมนูญหนูจักรคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ย ประเทศไทยคำนวณโดยผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น เจ็ด วันย้อนหลัง ค่าเฉลี่ย เจ็ด วันย้อนหลังเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งใน ยี่สิบห้า ของโลกนะครับ ที่มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ แล้วก็ ติดอยู่ที่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมเชื่อว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมีตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นน่ากลัวจริงๆนะครับ น่ากลัวจริงๆนะสำหรับประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีที่จะพอช่วยเหลือประเทศชาติเราได้บ้างนะครับ ก็เลยมานั่งเขียนดูว่า เออ ถ้าเราทำได้ เก้า อย่างเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเสียงเนี่ยอาจจะต้องส่งไปให้ถึงนะ ถึงท่าน ท่าน ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ ใครที่มาพบเห็นข้อความจดหมายเปิดผนึกของผม นะ ก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปนะครับ เอาละ ทีนี้จดหมายเปิดผนึกข้อที่หนึ่งนะครับ ผมเขียนไว้ เก้า ข้อนะครับ เพื่อนๆลองฟังดูว่าถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่าจดหมายเปิดผนึกจากหมอผู้น้อยนะครับ ถึงท่านผู้ใหญ่นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เพื่อนๆครับ เราจะต้องจัดหาวัคซีนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะวัคซีนที่เป็นชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาประเทศให้เร็วที่สุดนะครับ จริงๆเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมีวัคซีนที่อย.อนุมัติแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้นำเข้านะก็คือ Johnson and Johnson นะครับ Pfizer และ Moderna นะครับนะอันนี้ก็ก็คืออนุมัติแล้วนะครับอาจจะนำเข้ามาได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับถ้าจะนำเข้ามาเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็ขอเรียกร้องถึงท่านผู้ใหญ่นะครับว่าท่านอาจจะต้องช่วยนะครับ ประชาชนในบ้านเราก่อนที่จะอดตายก่อนที่จะติดโรคกันนะครับก็ขอให้ท่านรีบเร่งนะครับนำเข้าวัคซีนมาโดยเร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ก็ได้โมเดอร์นาก็ได้นะครับโดยเฉพาะโมเดอร์นาเนี่ยตอนนี้ เรามีข่าวอยู่แล้วนะครับว่าเอกชนเนี่ยจะเป็นผู้นำเข้าแต่ต้องผ่านองค์การเภสัชกรรมนะครับและขั้นตอนกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ติดอยู่ที่ที่ภาครัฐโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอนะครับให้รัดขั้นตอนนะ นะอาจจะที่บอกก็ต้องทำหนังสือจากองค์การเภสัชกรรมใช้เวลานานนะครับจนประมาณถึงกลางเดือนปลายเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาถึงจะเริ่มส่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตว่าถ้าเป็นไปได้นะครับท่านกรุณาเร่งรัดขั้นตอนตรงนี้นะครับหรือถ้าท่านทำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับว่าก็ขอให้เอกชนเนี่ยเป็นคนร่างจดหมายแทนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ส่งให้ทางอพเนี่ยอนุมัติผมเชื่อว่าเอกชนร่างจดหมายเนี่ยจะทำได้เร็วกว่าทางภาครัฐทำนะครับนะก็ไม่ได้ว่าภาครัฐทำไม่ดีแต่ว่าผมเชื่อว่าทางเอกชนเนี่ยน่าจะทำได้เร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านอาจจะเป็นคนทรายผ่านเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ขั้นตอนจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าถ้าตามกำหนดการเดิมเนี่ยเอาเฉพาะตัวโมเดอร์นานะครับที่ผมรู้ว่ามีท่าทีจะเข้าเนี่ยนะครับก็คือติดอยู่ที่ขั้นตอนขององค์การเภสัชกรรมกำลังร่างจดหมายอยู่นะครับซึ่งจะต้องไปผ่านกฎหมายต่างๆเยอะเลย แล้วผมตามไปเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ขณะนี้คน โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับ ก็พยายามรวบรวมตัวเลขอยู่ซึ่งจะเสนอ ตามไทม์ไลน์เนี่ยก็ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับไม่ใช่สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับสิ้นเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นอีกเวลาต้องเดือนนึงเนี่ยกว่าท่านจะรวบรวมตัวเลขผมว่าตัวนี้ช้าไปนิดนึงนะครับถ้าทำได้เร่งรัดได้น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเรามากขึ้นน่าจะป้องกันอัตราคนเสียชีวิตได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องข้อที่หนึ่งนะครับจัดหาวัคซีนอื่นๆโดยเฉพาะตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้เร็วที่สุดนะครับ ข้อที่สองครับ จะต้องระดมฉีด แอสตราเซเนกา นะครับในพื้นที่เสี่ยงนะครับผู้สูงอายุคนเจ็บป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังและคนที่ถูกเลื่อนโดยให้เข้าถึงวัคซีนง่ายที่สุดไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ นะครับอันนี้ก็คือข้อเรียกร้องนะเป็นจดหมายเปิดผนึกซึ่งผมคิดว่าถ้าท่านแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับคือตัววัคซีน แอสตราเซเนกา เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนที่สามารถที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะสร้างได้เร็วอ่ะนะคือฉีดเข้าไปเนี่ยสองสัปดาห์เนี่ยนะครับตามตัวเลขของที่อาจารย์ทั้งหลายทุกท่านเนี่ยคำนวณมาให้แล้วก็ใช้เวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นในการที่จะสร้างภูมิขึ้นมาเพราะฉะนั้น ถ้าเราฉีด แอสตราเซเนกา ฉีดลงไปในพื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้ม นะครับ โรคเนี่ยจะระงับไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ นะอีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์นี่แหละนะท่านพวกเราเนี่ยจะเริ่มเห็นตัวเลขที่เริ่มลดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือระดมฉีด แอสตราเซเนกา นะครับในพื้นที่สีแดงสีส้ม นะแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับผู้เจ็บป่วยเรื้อรังนะครับ ผมขอแนะนำว่านะครับ รีบเร่งฉีดให้เขานะแล้วก็บุคคลที่ถูกเลื่อนนัดด้วยนะครับโดยอย่าทำขั้นตอนให้ยุ่งยากนะครับนะ อย่างผู้สูงอายุเนี่ยเพียงแสดงบัตรประชาชนนะครับที่อายุเกินหกสิบปีเนี่ยสามารถที่จะฉีดให้เขาไปได้เลยถ้ามีวัคซีนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปในข้อที่สามว่าทำอย่างไรนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังเนี่ยถ้ามีใบรับรองแพทย์นะครับก็ ก็ขอให้ฉีดให้เขาได้เลยเร็วๆแบบแบบ walk in เข้าไปฉีดนะครับเนี่ยถ้าถ้าท่านทำอย่างเงี้ยจะทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับนะ แล้วก็อีกกลุ่มคนหนึ่งคือกลุ่มคนที่ถูกเลื่อนนัดนะครับผม ผมต้องอยากจะให้จริงๆเลยว่าคนที่ถูกเลื่อนนัดอ่ะอย่าไปอย่าให้เขาไปกรอกอะไรใหม่ๆเลยนะครับกว่าจะนัดได้ก็ยากเย็นเหลือเกินนะไปกรอก Google Form ใหม่อะไรเงี้ยยากมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี capture หน้าจอนะที่ที่บอกว่าถูกเลื่อนนัดแล้วเนี่ยไปถึงสถานที่ฉีดเนี่ยก็อยากจะให้ฉีดให้เขาไปเลยนะครับนะอันนี้ก็คือข้อเรียกร้อง จดหมายเปิดผนึกข้อที่สองของผมนะครับส่วนวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มนะครับที่มีอยู่ก็ดีไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ควรจะไปฉีดในพื้นที่ที่ไม่ได้เกิดการระบาดเป็นวงกว้างเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับผมว่าถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็จะเป็นการ เร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ให้ลำดับการฉีดเป็นแบบนี้ก็ก็จะดีนะครับทีนี้ปัญหาต่อมานะครับก็จะมีคำถามว่าเอ้าแล้วจะฉีดอย่างไรนะครับ ผมก็เลยคิดวิธีให้นะครับว่าข้อที่สามนะครับ จัดสถานที่ฉีดวัคซีนให้ประสานโดยให้ประสานงานกันได้ในจังหวัดนะครับผมใช้คำว่า core and satellite นะครับ core and satellite นะ core and satellite แปลว่าอะไรแปลว่ามีศูนย์บริหารใหญ่ๆอยู่หนึ่งที่นะครับศูนย์เล็กๆอื่นๆเป็น satellite เป็นดาวเทียมเป็นเป็นตัวรอนะครับ นะอย่างเช่นสมมติสมมติผมยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครนะครับที่บางซื่อเนี่ยเป็น core ใช่ไหมครับที่กรุงเทพจริงๆอาจจะมี core หลายที่ก็ได้นะโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลศิริราชอาจจะเป็น core นะครับศูนย์ฉีดวัคซีนใกล้ๆบริเวณนั้นเนี่ยก็เป็น satellite นะครับ นะฮะอย่างในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ตั้งที่หนึ่งเป็น core อย่างในพิษณุโลกเนี่ยมี core อยู่ที่หนึ่งละที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามทะเลแก้วนะครับอาจจะตั้งตรงนั้นเป็น core นะครับศูนย์วัคซีนอื่นๆนะครับก็เป็น satellite นะครับอย่างเช่นศูนย์วัคซีนของมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็น satellite ศูนย์วัคซีนที่จะฉีดตามโรงพยาบาลต่างๆนะก็เป็น satellite ถ้าเราตั้งอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับการประสานงานวัคซีนเนี่ยจะจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับโดยเราก็เอาวัคซีนเนี่ย ไปอยู่ที่ตัว core ให้เยอะนะครับอย่าเอาไปเฉพาะคนที่นัดนะครับอย่างเช่นสมมุติว่านัดร้อยคนท่านอาจจะเตรียมไปหนึ่งร้อยห้าสิบ นะเตรียมไปหนึ่งร้อยห้าสิบเผื่ออะไรครับห้าสิบคนก็เผื่อนี่ไงสามคนแรกไงผู้สูงอายุนะครับที่เดินมาแล้วมาเอาเอาเอาบัตรประชาชนมาให้ดูว่าเนี่ยเกินนะอายุเกินนะครับกลุ่มคนที่สองคือกลุ่มคนที่มีใบรับรองแพทย์ว่ามีโรคประจำตัวเจ็ดโรคนะครับก็มาโชว์ก็ฉีดให้เขาเลยนะครับอีกกลุ่มคนหนึ่งคือกลุ่มคนที่ถูกเลื่อนนัดนะครับถ้ามีใบ capture หน้าจอหรือมีหลักฐานยืนยันจริงๆแล้วนะว่า ถูกเลื่อนนัดมาท่านน่าจะฉีดให้เขานี่แหละคือวัคซีนที่เตรียมไป pool ที่เกินนะอยู่ที่คอนะครับ นะให้ไปที่คอเท่านั้นนะครับอย่าไปที่ satellite นะครับคนที่ถูกเลื่อนผู้สูงอายุที่จะ walk in นะครับเป็นต้นทีนี้สมมุติว่าวัคซีนขาดทำอย่างไรนะครับวัคซีนขาดเนี่ยท่านก็ส่งจาก satellite เข้ามาที่คอเพิ่มเติมอีกนะครับนะแล้วถ้าขาดจริงๆหมดวันนั้นก็จบนะครับก็จบท่านก็อาจจะต้องบอกว่าพรุ่งนี้มาใหม่โดยลงชื่อเขาไว้ก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือวิธีการจัดหาบริหารนะวัคซีนนะครับ ทีนี้ถ้าเหลือล่ะนะถ้าเหลือถ้าเหลือเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณสักสามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ย นะเราจะพอเช็คได้นะครับว่าตอนนี้มีวัคซีนเนี่ยเหลือกี่โดสนะครับถ้าเหลือเท่าไหร่เราก็แจ้งเลยครับแจ้งออกไปทางสื่อต่างๆนะครับ ว่าใครที่ต้องการ walk in ตอนนี้เราเหลือวัคซีนอยู่ห้าสิบโดสนะนะใครที่อยู่บริเวณนั้นนะครับรีบเข้ามารับวัคซีนนะครับหรือแม้แต่จะให้ให้วัคซีนเหล่านั้นน่ะแก่แก่เจ้าหน้าที่นะครับที่ยังไม่ได้ฉีดหรือญาติสายตรงของเจ้าหน้าที่ที่ยังไม่ได้ฉีดเพื่อเป็นการปูนบำเหน็จให้รางวัลเขาเขาจะได้มีกำลังใจอันนี้ยิ่งดีใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการสถานที่การฉีดวัคซีนผมเสนอแนวทางแบบเขาเรียกว่า Core and Satellite นะครับก็คือรวมศูนย์ที่หนึ่งเอาวัคซีนไปพูให้เยอะๆฉีดกับคนที่ walk in เข้ามาในกลุ่มคนสามกลุ่มที่บอกไปในข้อสองนะครับ Satellite เป็นตัวช่วย support ถ้ามีเหลือมีขาดก็จะได้ส่งหากันได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือข้อที่สามที่ผมนำเสนอนะครับ สามโมงครึ่งเช็คยอดวัคซีนนะครับ ถ้ามีเหลือระดมคนมาฉีดถ้ามีขาดนะก็ส่งมาจาก Satellite หรือมีขาดหมดแล้วจริงๆก็ปิดของวันนั้นนะครับเป็นต้นนะ ข้อที่สี่นะครับจดหมายเปิดผนึกข้อที่สี่ของผมก็คือว่าจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดครับ นะตอนนี้เนี่ยการเดินทางข้ามจังหวัดต้องทำให้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าโรคเนี่ยระบาดขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆนะผมไม่ได้บอกว่าต้องจำกัดไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัด นะฮะไม่ให้เดินทางไม่ใช่นะครับแต่อาจจะต้องทำให้มีข้อแม้ที่มากขึ้นนะครับในการเดินทางข้ามจังหวัดเพราะว่าเชื้อโรคจะได้หยุดอยู่กับที่นะครับถ้าทำได้แล้วก็ข้อนี้เนี่ยจะทำให้คุมโรคได้เร็วขึ้นมากๆนะครับนะนี่คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้า คือท่านจะต้องบำรุงขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยนะครับเช่นเจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยคือเจ้าหน้าที่ที่ไปฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านหน้าคุณหมอ เจ้าหน้าที่คุณพยาบาลจะไม่ได้เจ้าหน้าที่เข็นเตียงนะที่รับผู้ป่วยนะครับจะต้องให้ขวัญให้กำลังใจเขามากๆนะครับนะโดยการให้ขวัญกำลังใจเขาเนี่ยก็มีได้หลายวิธีนะครับ เช่นให้ โอ ที พิเศษนะครับให้ ปูนบำเหน็จพิเศษอาจจะให้เลื่อนขั้นพิเศษถ้าเป็น บุคลากรที่เป็นข้าราชการเป็นต้นนะครับหรือ ผมว่าขวัญกำลังใจที่ดีมากที่สุดอันหนึ่งที่จะให้เขาได้ตอนนี้ก็คือว่า ให้โอกาสญาติของเขาได้เข้าถึงวัคซีน ได้เร็วกว่ากำหนดนะครับอันนี้ผมว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีมากเลยอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนฉีดวัคซีนให้เราหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนคอยดูแลรักษาเราเนี่ยนะครับ นะเขา เอ่อเขาเห็นคนที่ได้ฉีดวัคซีนเห็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้รับการวัคซีนเห็นคนที่เจ็บป่วยแล้วต้องมารักษาได้ได้ได้หายออกจากโรงพยาบาล จริงๆแล้วคนที่เขาเป็นห่วงก็คือญาติของเขาเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้โอกาสพ่อคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยได้ฉีดวัคซีนก่อนได้เข้าถึงวัคซีนก่อนนะครับก็อาจจะทำให้เขามีขวัญกำลังใจที่สูงมากขึ้นนะหายเหนื่อยอะนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมคุณพ่อคุณแม่ผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับแล้ว ผมเป็นคนปฏิบัติงานอยู่ด่านหน้าแล้วภาครัฐบอกว่าหมอนะ หมอเราเนื่องจากเราเหนื่อยกันมากนะเราจะให้โอกาสญาติสายตรงของหมอเข้ามารับวัคซีนก่อนนะผมผมว่าผมดีใจมากนะครับอันนี้ผมจะเป็นเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะให้เขาได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ห้านะครับในการนำเสนอนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะชี้แจงมาได้เมื่อกี้มีคนอันที่หนึ่งบอกว่ามีคนเห็นมาบอกว่าปัญหาคือวัคซีนไม่พอนะก็นั่นแหละก็คือปัญหาข้อที่หนึ่งเราต้องย้อนกลับไปที่ข้อที่หนึ่งนะว่าจัดหาวัคซีนมาเพิ่มเติมนะครับนะครับนี่คือจดหมายเก้าข้อนะครับ ข้อที่หกนะครับ จัดนะเนื่องจากตอนนี้เราจัดการแข่งขันต่างๆของจังหวัดไม่ได้ใช่ไหมครับเราจัดเตะฟุตบอลก็ไม่ได้นะครับนะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เอาเป็นลีกนี้ไหมนะนำเสนอนะครับจัดการแข่งขันระหว่างจังหวัดนะครับเพื่อให้คุมตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ดีที่สุดหรือมีผลงานต่างๆดีที่สุดนะครับ เป็นต้นนะแล้วก็มอบถ้วยมอบเงินรางวัลมอบขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ของจังหวัดนั้นๆไปนะครับเนี่ยเป็นแทนการแข่งขันกีฬาเลยนะแทนการแข่งขันกีฬานะก็ให้จังหวัดเนี่ยแต่ละจังหวัดแข่งขันกันโดยท่านผู้ว่าเป็นผู้นำนะอย่างตอนนี้เนี่ย ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะจังหวัดลำปางเนี่ยสุดยอดเลยคงคิดโครงการมา นำคนลำปางกลับบ้านนะสุดยอดนะครับนะไม่ผมว่าถ้าคนแบบไม่มีจิตใจที่แบบดีจริงๆเนี่ยคิดอะไรแบบนี้ยากนะครับคิดอะไรแบบนี้ยากนะ นำคนลำปางกลับบ้านครับนะคนที่เจ็บป่วยที่อยู่กรุงเทพนะ ที่อยู่ทาง ปริมณฑลนะเจ็บป่วยรอรอเตียงนะรอตรวจพิสูจน์นะ กลับบ้านก็ไม่ได้ถูกกักตัวอยู่นะครับ นะนะลำปางบอกว่ายินดีเอาคนลำปางกลับมารักษาที่บ้านเนี่ยสุดยอดไหมครับนะเราก็จัด transportation ที่ปลอดภัยไปรับเขาเป็นต้นนะโหนี่คือไอเดียที่แบบผมว่ามันมันฉีกแนวมากๆนะครับแล้วก็ขอสนับสนุนท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยคือจัดการแข่งขันเลยครับแต่ละจังหวัดระดมคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะมาช่วยกันคิดมาช่วยกันหาทางออกให้ประเทศเรานะครับ ผมว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยคือจัดแล้วก็มอบรางวัลนะนะผมเชื่อว่าแต่ละผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีผู้ใกล้ชิดมีผู้เสนอไอเดียให้ท่านอยู่แล้วแต่บางทีท่านก็ไม่กล้าทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดให้ผู้ว่าเนี่ย มีอำนาจบางอย่างเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอนจริงตอนนี้เอาจริงตามกฎหมายผู้ว่ามีอำนาจนะนะแล้วก็ให้ท่านมีโอกาสที่จะเสนอไอเดียต่างๆทำโครงการต่างๆเนี่ยนะครับโดยรัฐบาลสนับสนุนเลยว่าให้เกิดการแข่งขันระดับจังหวัดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า โรคนี้จะคุมได้ง่ายขึ้นนะเพราะคุมจากพื้นที่เล็กๆนะไปพื้นที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หกผมเสนออย่างนี้นะครับให้มีการแข่งขันนะครับนะ โอเคคุณคิวลี่บอกว่าถามแล้วอาจารย์ ไม่สามารถเข้า YouTube ได้เข้าได้นะครับ YouTube ก็ดูกันเต็มเลยตอนนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดอันนี้ก็สำคัญข้อที่เจ็ด ท่านต้องแถลงข่าวนะอย่างตรงไปตรงมานะครับด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะตอนนี้เนี่ยการเสนอข่าวข่าวคราวต่างๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอาจารย์ ที่เป็นคนเสนอข่าวอาจารย์ทวีสินก็ตามนะครับหมอเบิร์ตก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเขาพูดแบบไม่เต็มปากนะ <laughs> ไม่ ไม่เต็มปากนะอ่านะเพราะว่าอาจจะมีวาระอะไรก็ไม่รู้ที่พวกเราไม่รู้ไงนะครับแล้วก็โดนอาจจะมีคำสั่งมาพูดได้ประมาณไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจารย์ต่างๆผมเชื่อว่าก็ก็เกรงใจนะครับก็ผมเชื่อว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเปิดโอกาสนะครับ ให้การเสนอข่าวการแถลงข่าวเนี่ยเป็นไปอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมเชื่อว่าคะแนนเสียงท่านจะเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่ว่าท่านจะลดลงนะ ถ้าท่านบอกมาเลยนะครับว่าวัคซีนตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับทำไมถึงยังไม่มีนะพูดตอบตรงๆไปเลยนะครับและถ้าไม่มีแล้วจะมาเมื่อไหร่อย่างนี้เป็นต้นวัคซีนอยู่ที่ใดบ้างนะครับอยู่ที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าการแถลงข่าวแบบนี้นะครับจะทำให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นนะครับเข้าใจความจริงและคนที่รู้ความจริงเนี่ยนะครับ เขาจะไม่เขาจะไม่วุ่นวายใจอ่ะนะคือคนที่วุ่นวายใจอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือคนที่ไม่รู้ความจริงนะครับถ้ารู้ความจริงเมื่อไหร่ไม่วุ่นวายนะครับไม่วุ่นวายไม่สับสนไม่แตกรังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้การเสนอข่าวเนี่ยนะครับ ขอให้ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ แล้วก็เสนอไปตามความเป็นจริงท่านไม่ต้องกลัวประชาชนจะว่า <coughs> นะครับ <coughs> เพราะว่าถ้าถ้าบอกความจริงไปเนี่ย คนจะชอบนะครับคนจะชอบนะแล้วก็บอกไปเลยวัคซีนไม่พอไม่พอเพราะอะไรจะมาเมื่อไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะติดค้างอยู่ที่ตรงไหนทำไมอพถึงช้าบอกไปเลยครับนะบอกไปเลยเนี่ยผมทำไมผมถึงมาบอกว่าอพช้าเป็นเดือนทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านมาบอกขั้นตอนอพผมอาจจะเข้าใจก็ได้ว่าทำไมถึงช้าเป็นต้นอย่างนี้นะครับและทุกครั้งต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายด้วยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับนะอันนี้ก็คือข้อจดหมายของผมข้อที่เจ็ดนะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นด้วยก็ฝากนะเดี๋ยวผมจะสรุปประเด็นและผมจะโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับแล้วก็เพื่อนๆฝากแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ข้อที่แปดครับ ท่านจะต้องใช้งบประมาณของประเทศเพื่อควบคุมโรคให้เหมาะสมทุ่มเทกับเรื่องโควิด สิบเก้า ให้มากที่สุดนะครับตอนนี้หลายๆคนเนี่ยสงสัยนะและเกิดข้อครหาต่างๆในการใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับนะ นะอย่างเช่นมีข่าวซึ่งผมพูดตรงๆนะครับว่าผมไม่รู้จริงเท็จนะครับ เช่นมีข่าวว่าจะซื้อ เครื่องบินเพิ่ม นะครับ จะซื้อเรือดำน้ำเพิ่มเป็นต้นอย่างเงี้ยอันนี้คือผมไม่รู้นะว่าจริงไหมนะครับแล้วก็เป็นปีสมมุติว่าอย่างปีงบประมาณที่แล้วบอกจะซื้อเครื่องบินนะครับอันนี้ก็โอเคแหละงบประมาณปีที่แล้วเนี่ยประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดเรื่องโควิด สิบเก้า ขึ้นมา แต่ก็ได้ข่าวอีกว่าจะใช้งบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งเอาข่าวนี้ไปพูดเพราะว่าผมไม่รู้จริงเท็จนะครับแต่ถ้านโยบายปีนี้สมมตินโยบายปีนี้เนี่ยจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ย อันนี้ผมขออนุญาตว่าผมไม่เห็นด้วยเลยนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ยากลำบากของเราเนี่ยก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ปัญหาปากท้องปัญหาโรคติดเชื้อปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ ที่ท่านดูแลเขาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับท่านน่าจะเอางบประมาณเนี่ยในส่วน ที่จะต้องไปซื้อนะนะ อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับมาซื้อเรื่องที่จำเป็นก่อนเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่แปดผมก็เลยนำเสนอในเรื่องของการใช้งบประมาณของประเทศนะครับถ้าท่านใช้งบประมาณของประเทศที่เหมาะสมนะครับในมาบริหารจัดการเรื่องนี้โดยเต็มที่นะครับ ผมเชื่อว่าคะแนนเสียงของท่านเนี่ย จะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะ ท่านไม่ต้องไปตามแก้อะไรที่ที่คนว่าเลยนะครับเพียงแต่ท่านชี้แจงให้ชัด <coughs> ใช้งบประมาณให้เหมาะนะครับผมเชื่อว่าคนที่เห็นเห็นต่างกับกับภาครัฐเนี่ยจะกลับมาเห็นด้วยกับท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับถ้าท่านสามารถที่จะชี้แจงตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อที่แปดนะครับขอให้ นะ ขอให้ใช้งบประมาณให้เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะมาใช้ในเรื่องของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ข้อนี้ก็สำคัญแล้วนะครับเหตุผลก็เพราะว่าในอนาคตเนี่ยตัวเลขของบ้านเราเนี่ยนะครับจะพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากโดย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยรัฐภาครัฐเนี่ยโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ รับผู้ป่วยได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านอาจจะต้องวางแผนล่วงหน้าแล้วนะครับ วางแผนล่วงหน้าแล้วนะครับ สร้างระบบที่จะดูแลผู้ป่วยไม่หนัก ที่บ้านหรือในชุมชน นะครับแต่ต้องเตรียมนะเตรียมอย่างนี้นะครับเตรียมอย่างนี้นะ วิธีที่จะดูแลคนที่บ้านทำอย่างไรท่านจะต้องเตรียมแล้วนะครับวันนี้ผมคงจะไม่ลงไปในรายละเอียด นะครับแต่ยกตัวอย่างเช่นอาจจะต้องมีวิดีโอคอลคุยกับหมอมีระบบวิดีโอคอลนะครับที่สามารถคนป่วยที่อยู่บ้านเนี่ยสามารถจะ call กับหมอได้ท่านจะต้องสอนระบบนะ ให้คนที่อยู่บ้านเนี่ยนะครับ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยอย่างไรบ้างนะท่านอาจจะบอกว่ามียาอะไรที่จำเป็นอย่างเช่นยาไทลีนอลเป็นต้น ยา ฟ้าทลายโจรนะของบ้านเราเองนะสมมุตินะฮะกระชายขาวถ้าท่านบอกว่ามีประโยชน์สอนชาวบ้านทำนะครับมียา มีระบบถ้าเกิดอาการที่หนักขึ้นแล้วให้ทำอย่างไรนะครับติดต่อใครนะเพื่อที่จะรับไปได้ในทันท่วงทีนะครับท่านจะต้องสอนวิธีการอยู่บ้านนะในคนที่อยู่บ้านและมีคนอื่นที่อยู่ร่วมด้วยนะครับท่านจะต้องสอนว่าเขาจะต้อง isolate แยกกับผู้คนเหล่านั้นอย่างไรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือระบบของ Home Isolation ซึ่งผมเชื่อว่าระบบ Home Isolation จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นนะครับ ในไม่ช้านี้ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเตรียมระบบนี้ไว้ให้พร้อมนะครับออกมาตูมเดียวนะและก็สอนให้คนเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านได้นะครับ สำหรับคนที่อยู่ดูแลตัวเองที่บ้านไม่ได้ท่านอาจจะต้องมี community isolation นะครับเช่นชุมชนชุมชนหนึ่งอาจจะเอาคนที่เจ็บป่วยเนี่ยนะมาอยู่รวมกันได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะห้าคนสิบคนนะแล้วก็ดูแลกันไปนะในหมู่บ้านนั้นในชุมชนนั้นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือเก้าข้อนะที่ผม คิดนะครับเมื่อวานนี้นะแล้วก็เอามานำเสนอ เป็นจดหมายเปิดผนึกนะจากใจ หมอผู้น้อยคนหนึ่งนะครับผมไม่มีอำนาจวาสนาใดๆที่จะไปบริหารประเทศชาติหรือบริหาร อะไรได้นะครับแต่ก็ขอนำเสนออย่างเป็นรูปธรรมที่สุดนะ นะรูปธรรมที่สุดนะครับที่จะให้ท่านผู้ใหญ่เนี่ยเผื่อผ่านมาเห็นนะเผื่อผ่านมาเห็นนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์นะเอาไปคิดเพิ่มเติมอาจจะมีประโยชน์กับท่านเองก็ได้นะครับแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนด้วยนะครับเอาละผมสรุปอย่างนี้นะครับสรุปอย่างนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับจัดหาวัคซีนอื่นๆเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับ ข้อที่สองนะครับระดมฉีดแอสตราเซเนกาในพื้นที่เสี่ยงนะครับผู้สูงอายุคนเจ็บป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังและคนที่ถูกเลื่อนให้เร็วที่สุดโดยให้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำนะครับส่วนวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มก็ขอให้ฉีดในพื้นที่ที่ไม่มีการระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับผมบอกแล้ววิธีการจัดการสถานที่ในการบริหารวัคซีนให้ได้นะในแต่ละจังหวัดโดยอาจจะต้องทำเป็นแบบ Core and Satellite นะครับอันนี้เอาจริงๆเป็นภาษาหุ้นนะภาษาหุ้นนะ ภาษาหุ้นนะคือ Core and Satellite นะครับ มีศูนย์ส่วนกลางแล้วก็กระจายไปตามที่ต่างๆนะครับเป็นบริวารนะครับอันที่สี่คือจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดต่างๆนะครับ ข้อที่ห้านะครับบำรุงขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยนะครับทั้งผู้ที่ฉีดวัคซีนนะผู้ที่อยู่ด่านหน้าต่างๆไม่ใช่เฉพาะหมอนะครับคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะฮะ อาจจะปูนบำเหน็จให้เขาเป็นพิเศษเช่นยกตัวอย่างเช่น เปิดโอกาสให้ญาติสายตรงของเขาได้เข้าถึงวัคซีนก่อนกำหนดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับวิธีการปูนบำเหน็จมีหลายวิธีนะครับข้อที่หกนะครับจัดการแข่งขันระหว่างจังหวัดนะครับเพื่อให้คนคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ดีขึ้นแล้วก็ดูนโยบายแต่ละจังหวัดที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเพื่อเราจะได้ copy นะจังหวัดต่างๆก็ copy วิธีการที่ดีอย่างเช่นวันนี้ผมเชื่อว่าจะมีจังหวัดอื่นๆ copy ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ของลำปางนะครับนะ copy แน่ๆเลยโครงการนำคนลำปางกลับบ้านนะสุดยอดมากนะครับผมสนับสนุนท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับการแถลงข่าวต่างๆต้องแถลงอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่มีวาระซ่อนเร้นและแถลงด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับ ข้อที่แปดนะครับท่านจะต้องใช้งบประมาณของประเทศโดยทุ่มไปที่การควบคุมโรคติดเชื้อนี้ให้เหมาะสมนะครับให้มากที่สุดอย่าเพิ่งเอาไปใช้กับเรื่องอื่นๆมากเกินความจำเป็นนะครับแล้วท่านจะได้คะแนนเสียงของประชาชนกลับไปนะครับไม่ต้องพูดแก้ต่างอะไรมากมายท่านทำทำเอางบประมาณมาทุ่มให้โควิด สิบเก้า เนี่ยผมเชื่อว่าคนจะกลับมารักท่านมากมายเลยนะครับ ข้อที่เก้าอันนี้เตรียมการล่วงหน้านะครับเตรียมระบบ Home Isolation และ Community Isolation ไว้ในวันที่จำเป็นซึ่งผมมีความคิดว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะเริ่มจำเป็นแล้วนะครับ เก้าข้อนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะเขียนสรุป และโพสต์เอาไว้นะครับนะแล้วก็สรุปเป็นภาษาพูดนะสำหรับคนที่จะนำเสนอต่อก็ยินดีนะครับยินดีนะครับถ้าถ้าเห็นว่า สิ่งที่ผมนำเสนอไปเป็นประโยชน์นะครับโอ้เกือบครึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีสงสัยวันนี้จะอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ทันละนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธและผมต้องไปทำงานด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับอาจารย์ปุ๋มก็เข้ามานะครับอาจารย์สุพิญญานะครับก็หลายๆท่านชมจากต่างประเทศผมเห็นแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณคิวลี่คิวลี่ทุกท่านเลยนะครับคุณ เอ่อคุณทวินคุณมนนะครับ คุณชามขออภัยที่อ่านไม่ทันน้องดารานะครับสวัสดีนะครับคุณคิมโรเบิร์ตเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นชื่อที่ผมคุ้นเคยทุกคนนะครับแล้วก็คุณจรวยพรนะครับ ขออภัยที่อ่านชื่อทุกท่านได้ไม่ครบนะครับคอมเมนต์เยอะมากนะ คุณวีนานะครับ <coughs> ก็คงจะขออนุญาตเพื่อนๆไปทำงานแล้วก็ฝากแชร์ฝากแชร์นะครับในในเรื่องของวันนี้ด้วยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ